ฮะ อีแคทไปปล่อยควาย มึงซื้อควายเฮิงบ่ได้ดำ วะ มึงไปลักซื้อควายเฮิงบ่ได้น่ะ มีควายมีงัวสู สบายดีทุกคน มันโทรไป มันโทรไป กูอยู่นอกพี้ สากแบตอยู่ในเฮือน สบายดีท่านผู้ชม
พาหลานไปหาหมอ บ่ บักเทนไข้เบิดคืน
กูว่าแล้วนะ มันสิได้เมืออยู่ แต่บ่เมือผัดบ่ได้แล้วบาดนี้ แบตเบิด แบตเบิด
สบายดีพี่น้อง
<laughs> แบตเบิด
มื้ออื่นนี่แหละ แบตเบิดนี่
เมือมื้อนี้แหละนี่ เอ้า เอ้า พ่อแขกได้เก็บให้นี่ หนูย่ามาลูก ยู
ดูหัวขุดไว้
อีหนาวมึง โอ้ย คิดฮอดอีแม่ เฮ้อ
สิไปป่า
ใส่ลูก
สบายดี เบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง มันเป็นหยังลูก
นะใส่
มันเป็นหยังอะ
อันนี้
หญ้าบาด
สั่งมาได้ยุง อย่าไปตัวใหญ่ เบิ่ง เบิ่ง เฒ่าสิตบยุงนะ ยุงทางหลังนะ ติ๊ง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  หัวอีกเด้อดำ <laughs> เออ
เมื่อตอนใด
ตอนบ่ายๆ พอละ ตอนบ่ายๆ เมือแล้วพี่น้อง ลูกไผลูกชายเมือแล้ว เมือสิ เมือปรึกษาทางนั้น จักเขาสิให้ไปหรือจั่งใด ว่าติสิไปห้ามลูกไว้เฮ้ย จักสิห้ามเขาเฮ็ดหยัง พ่อบักแทนโทรมาเอาน้องพี่น้องเอ้ย โทรมาเอาน้อง อยากให้น้องไปเฮ็ดงานใกล้ๆ นำ เลี้ยงงัวแถวนั้นน่ะ เงินเดือนถืกกะอย่างมัน
ก็จะก็มาเว้ากันหัวจะชวดนะ
เฮียก็มาเว้าเปดเปดนำบ่ ว่าหัว ว่าหัวคือหมู่เฮาแหละ เงินเดือน 14,000 ตำอิดนะคะ ตำอิดนะ
มันบอกพามบ่อนบอกแวอยู่แล้วก็ฮู้จักเบิด
พามหม่องแวอยู่นะ งัว 100 กว่าโต ว่าซั่น คนแปดคน โอ้ย พี่รู้จัก พี่รู้จัก เนี่ย ใกล้ๆ เนี่ย ใกล้ๆ เนี่ย
เดี๋ยวนี้จักโตก็ 200 กว่าโตใช่บ่
400
400
<laughs> แล้วมีอันแนวบดอาหารสองอันใช่บ่
<sighs>
หม่องนี้แท็กไปอยู่กับท้าวหำแหล่เด้ 2 เดือน 3 เดือนว่างั้น
แม่ไปแหย่มดแดงเมื่อวานนี่ ฮังเดียวนั่น ครึ่งคู่
นั่นแหละยังว่ามาสู่บ้านเขานะ
มีแต่ฮังใหญ่ๆ มันบ่มีไม้ยาวว่าซั่น บอกแทนว่า
โอ้ย ก็หาตัดเอา ก็บ่มีบ่ไม้สังไพรแถวนะ
อาจารย์กูน่ะไปโรงเรียนแหละไห้
เป็นอะไรคือไห้
เป็นครูมาส่ง สะบอกเฮือนได้ละพ่อเว้านะบ่สนเลยว่าซั่น
บักแทน
บ่สนก็ไปโรงเรียน ตื่นมาบ่จ่ายอีกสบาย
ว่าแล้วสิเป็นคนกึกนะ
บ่ไปแล้ว
แน่พี่น้องเอ้ย บักแทนไปเข้าโรงเรียนละไห้มาบ่ไปซ้ำ
บ่ได้มื้อซ้ำ ปานอายพ่อซื้อถุงซื้ออีหยังให้
<coughs> น้องแคทโทรสิ เฮาซื้อหวายนำซาว่าเมื่อวานเห็นเพิ่นโพสต์ลง ซื้อสองถุง ถุงละ 20,000 20,000 น่ะ 30 บาทเด้อพี่น้อง ก็พอดี 60 บาท แล้วให้เจ๊ดำแกงให้กินแหละ ต้องแคทโทรให้จับไก่น้อยขึ้นมานำแม่ พออีแท็กจับไก่น้อยให้พี่น้องเอ้ย เก็บผักอีตู่ให้แล้วก็ขึ้นมานี่ โอ้ย อีแม่น่ะมักสุดใจพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละจังว่าพอสิเป็นใกล้ๆ วันศีลก็บอก
เบิ่งเด้อเฮ้ย คันหวายอยู่ปากซองพัดดำ ดำ อันนี้มันน่ะจนมันเขียวดำเอ้ย อันนี้เขาสับมาแต่วานนี้เนาะนี่นะนี่ มันยังใหม่ๆ อยู่นี่ วานนี้นี่ นี่ถ้าแนวนี้นะวานนี้พี่น้อง มันยังขาวอยู่นี่ อันนี้นะจนเขียวดำเอ้ย จักเขาสับแต่เดือนใด ในปากซองนะ ซื้ออีแม่ละมักพี่น้องเอ้ย แนวมักนะ แกงหน่อไม้ แกงหวาย ซุปเห็ดบด ป่นกบ ใส่หน่อไม้ส้ม กบน้อยได้ ถามว่าแต่เป็นคนน่ะได้กินบ่ โอ้ย กินจนบ่อยาก จนบอกว่าละเอ้ย ไปไสอย่าซื้อมาเลยลูก
ส่งแวะตอนไหน
<coughs> ตอนบ่ายๆ พู้นแหล้ว เขาซักผ้าห่มผ้าห้องค่ะ <coughs> เขาสิซัก เขาซักผ้าห่มผ้าห้องผ้าปู บ่ายๆ มันก็แห้งแล้ว คันมันแดดมานะ บ่แห้งก็ให้เขาสิเก็บเอง ให้เขาเมือโลด เขาเอาแต่เสื้อผ้า เสื้อผ้าเขาก็ไว้นี่แหละ มันแห้งกูก็สิเก็บเข้าห้องให้เขา
คันเขาไปนะเขาถือมีดนะ
มุ้ง อยากให้ลงไปนะ เมื่อคืนแล้วก็มานั่งจนดึก
มุ้งบ่ดำ
เอามุ้งหน่อยหนึ่ง
มุ้งสีผ้านะ กูสิเบิ่งซะก่อน กูสิให้อีดาเอาไปซักก่อน มุ้งผ้าในเถียงหั้นแหล้ว
เอามันยังบ่ได้เงินซื้อ
ดองผู้ชายนั่น ลาวบ่อยากให้ไป ดองผู้หญิงนั่นน่ะให้ไป พ่ออีดาเองนั่น พ่อใหญ่แม่ใหญ่น่ะ บ่ได้ห้ามดอก บ่อยากให้ไปแล้วลาวว่า เงินเดือนก็ถืก มันบ่ได้ลาวว่า
ได้
<coughs> มีแต่บ้านนาดูนาดี บ้านอันนั้นอยู่นะมันว่า
เราฮู้ฮอดหม่องแขกเฮ็ดงานสุดก่อนนี่
กูละบอกอีด้านะ ด้า มึงแนมลงไปเวลาตื่นนะ เอื้อยซาว่าหลังบักใหญ่ อันนั้นแหละเงินเลี้ยงงัวว่ะ หลังสีม่วงๆ นะว่ะ เงินเลี้ยงงัวเขาแหละนะว่ะ
บ่แม่น บ่พื้นวะ บ่พื้นเอาไปเขาทำอิฐแล้วก็บ่ทันได้ให้หลายแล้วเห็นเนาะ
เดี๋ยวเฮาสิสอนงาน
ซ้ำใกล้ๆ
ผัวน่ะสิเมือเฮ็ดนา อาย่านเมียบ่ไหว เมียนี่นุ่มผู้เดียวนั่น
โอ้ย ผัดอันลงคนงานผัดอันหัวใจผิว บ้านได้เกาะ
จากบ้านใดฮะกะจ้างคู่เดียวนั่นแหละ แล้วหัวใจผิวฮะก็มาอยู่นำได้ 3 เดือนแล้ว เขาเลยลาเมือปัว แล้วบักเพชรแล้วว่า พี่อ้าย อันยาสูบผมกะเบิดแหละ ผมสิได้ลาเมือบ้านแล้ว มึงฟ้าวให้น้องมึงลงมาโลดแล้วอะ
อิหยังก็กูสิตั้งอันโรงงาน
น้องมึงลงมา เดี๋ยวกูตั้งโรงงานยาสูบให้แล้ว
<laughs> อุ้ยยุง อุ้ยยุงเพียงประตูใหญ่แท้ ยุง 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 ยุงเฒ่าลูกหล่า ยุงเฒ่า เอ้า ยุงเฒ่า ไปสิบ่หื้อจั่งใดอีกนะ
ไม่ใช่บ่
ยุง ยุง ยุง
ไม่ ว่าเอาเสียมมาบ่ เมื่อวานนี้ไปขุดนำเขา
ดำ ดำ มันสุกแล้วบ่ มันร้อนบ่
โอ้ โอ้ย ปากจะบ่นี่ ปากจะบ่นี่
ว่านี่แม่ใหญ่ตีตีน แม่ใหญ่ไปอันเก็บใบมะขามมา ว้าย
กูเลยกินนั่น จ้ำปลาเล่นของน้ำแต่เด็กๆ
หน้าลุงเพียง หน้าลุงตุ๋ย
เฮาบ่ได้กินดิบดอก เอาอย่าพามันละตกสีตาแหละ ของเฮาฝนมันบ่อยู่ไฮ่นาพี่น้องเอ้ย เรื่องของเรื่องนะ แห้งเขิงๆ ว่าแต่เบิดฝนมันก็เบิดน้ำ มันไหม้พู้นแหละ ก็สิจุ่มตก คันจุ่มตก เฮาผัดบ่มีน้ำแช่ไฮ่นาเนาะเฮ้ย มันสิออกบ่เนาะเฮ้ย คันเฮาบ่แช่ก็ปลูกซะก่อนเนาะ
คันมีน้ำเต็มไฮ่นาจั่งจุ่มตก
เออ มีน้ำเต็มไฮ่นาแล้วจั่งจุ่มตก ให้มันน้ำแช่ไฮ่นาไว้
แช่สองคืนแล้วเฮาก็ไล่ออก ก็ออกงามคือกัน
เฮาสิไปเฮ็ดคือหมู่บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย
กะปูคู่มื้อนี่นะ มันบ่ได้ยากแต่แช่
นาเฮามันบ่อยู่น้ำ เพราะว่ามันเป็นดินทรายมันคืนเบิด เห็นบ่าวดาวไปซื้อพันธุ์กะปู เฮ้ย กูก็อยากไปซื้อมาใส่ใหม่ เฮ้ย เจ้าว่างาม
ก็ลองมาเลยสิเฮ้ย ปีสิมากูสิเอานำ
เดี๋ยวสิถามบักดาวก่อน เฮ้ย มันไปซื้ออยู่ไส
อุ้ย อยู่เกษตรเขาหั่นน่ะ
เนาะ แบบว่าบ่ได้ยินพ่อแขกเว้าอยู่ว่า เฮ้ย คันได้พันธุ์กะปูใหม่นะ
เอาไผโทรบาดนี้
เบิ่งแม่เบิ่ง เจ๊หนวด อุ้ย จะแม่นบ่มีเวียกเนาะหนวดเนาะ
มันโทรมาหยัง
จะแม่นบ่มีเวียกเนาะหนวด
หับดูหะ
บ่แม่นเด้อเฮ้ย บักโต้น
ฮะ
เฟซอันนี้คืออันเดียวกันแนะ ว่างซ้ำ
ไผก็
บักต้น อีอ้วนบ่ เฟซอันเดียวกับอีหนวดเลยตัวที เมื่อวานนี่ก็โทรหากูดำตั้งแต่เด็กๆ ผู้กูลงไปตอกหัวนำเขา
อีตุ้งนางมันโทรมาหยังแคท
เออ บักไก่ไปแล้วบ่
พอบักไก่ลงแล้วดิ
เออ
สิออกไถนาไว้วานอันนั้นก็ได้
พวงไถมันบ่เป็นตา บักพอกแถมมันยังบ่อยากไถนะ มันอีสังนี่แหละ มันบ่หมุนหรือมันบ่อีหยังนี่แหละ ผานหลังผานหน้าเฮามันเพเบิดแหละ มันแขวเวิกแขวเจิกเบิดแหละ แขวผานไถนะ
ก็ไปเซ็นเอาติ
ป้าเฮ้ย มันพวงเท่าใดมึงว่าเขาสิให้เซ็นบ่ มึงก็สร้างว่า
อ่านเสียคงบ่มี เอามา
ห้ามลงนี่ก็จักสิเอาเงินมาใส่นี่นะ เงินรวมก็ยืมมาใส่เบิดแหละ สิไปยืมยายเขียวอีกบ่ ยืมให้เขาครึ่งหนึ่งหั้นแหละ ครึ่งหนึ่งให้เขาเอาอยู่บ้าน
มันเป็นงาน เขาเจ้าก็เบิ่งงานเฮา
เงินรวมจักยังหรือบ่ อีต่วนก็ยืมไป 1,000 มื้อนั้นก็ได้ เงินรวมยัง ยืมเงินรวมให้
หากบ่ทัน
เอาไก่ฮอดมาแล้วบ่จ๊ะ
ลงไปเอาในเฮือนมันนี่ซะบ่
มันซื้อมาไว้ให้ ในบ้านหั้นแล้ว หมอไปนะฮะ กูว่าพามันไปซื้อนั่นเด้อ
นี่
ให้ลุงมึงลงไปซื้อให้
อย่างดีแล้วเขาขายในบ้านมันโลด
มันละว่าเฮาสิไปซื้อมาให้อยู่เฮือน
แล้วใส่ไถนะวางใด หน้าเรานะ
ส่งทางว่าอันกกเปื่อย
โอ้ ทางนี้สิไว้ไปเดิ่นบ่ แต่
เท่าใดกัน ฮะ โลละ 120 นะ 2 โล และโล 70 บาทนะ โลหนึ่ง
240 เป็น
เออ
310 บาท
310 บาท โล 120 นะ 2 โล โล 70 บาทนะ โลหนึ่ง อีตุ้งนางไปใช้สะ
บักต้นลงมาติดำ เออ
เออ มันอยากได้ 270 ก็ให้มัน 270 เฮ้ย
โอ้ย มันไปไล่เงินจังได๋วะ
หากะลงมามื้อนี้นะ สิเมือไถนาหว่าน สิเมือไถนาไว้หว่าน
ตกลงนะมาหว่านข้าว หว่านข้าวแล้วสิเมืออีก
จักใส่มันเละหรือแนวใด
อันนี้แล้วซะนะ
บักต้นนั้นบ่ได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย ปาลูกกับเมียอยู่บ้าน มันไปเฮ็ดงานนำแม่เฒ่า อยู่ป่ามันอยู่
ลูกมันกะ
มันบ่ได้ไถดอก มื้อนี้เมียมันไปงานแจกเลย มันเอาลูกมาอยู่เฮือน
คือบ่เอาขึ้นมาเล่นแหน่ อีลอยนะ
มาสู่ โอ้ ก็มาเล่นก็บ่ให้จับนะเอ้ย ปานอีนี่เอาโลด กูย่างผ่านกะซักลูกอีนี่นะ
แม่นายไล่อยู่เฮียนย่าง
เอาไปเอามากูบ่ได้เฮ็ดหยัง
มันกะกะมันย่านอีมีนากะ
ก็ไปสิจัก
เพิ่นมานำกันหั่นน่ะ ปอกหน่อไม้น่ะ มันถือถุงขนมแล่นปกบักไก่ กูฮ้องใส่มันกากา มันก็บ่เห็นเป็นหยัง
มึงเห็นกูเป็นผีเป็นสางบ่มีนา ว่ากูก็เว้าปกติ
คันมึงไปแล้วกูสิไปซื้อน้ำมันนำเลย
กูน่ะยังบ่ทันมีเงินกูน่ะ
เอา 3-4 แสนนี่แล้วก่อน บ่มีน้ำมันสิเมือไถหว่านเด้
อัน
ไปอยู่ มันอยู่ใกล้เขาบักแพท ไปแล้วก็ไปลงบักแพทก่อน
เออ ให้ตาเฮ็ดไปส่ง ປາ
ລາວກໍຊິວ່າ ລາວຊິເມືອນອນມື້ຄືນ ລາວยังบอกบักแพทย์ว่า อ้ายรออยู่เด้อ อ้ายรอน้องอยู่ อ้ายสิโทรบอกให้เขารอ
บ่โทรก็อย่าง ก็ว่าลงไป คันเขาบ่ได้เขาก็สิกินอยู่หั่นแหล้ว <laughs> เขาก็สิรีดนมอยู่หั่นแหล้ว
พี่น้องลาว อันข้ามโตบักแขกเคยไปอยู่นั่น ลาวก็ฮู้จัก พี่ลูกน้องลาวอะ
ดำ มึงอย่าปาดออกอันนั้นหลายๆ แล้วเด้อเฮ้ย
ว่า มึงก็ปาด ลองปาดสิ เอา
ลาวบอกบักแขกว่าทุกวันนี้งัว
เอา
400 กว่าโตแล้วลาว
จาก 100 กว่าโตน่ะนะ
เออ ลาวบอกบักแขก
บ่แม่นเขาเอาคน
เครื่องอันน่ะ อาหารนั่นสองเครื่องแล้วลาวว่า
บ่แม่นเขาเอาคนงานอีกบ่ เขาว่านั่นน่ะ
ทำเสร็จแล้วลาวอะ
เออ
เขาทำบ้านใหม่อีกหลังบักใหญ่ แม่บักแทนว่ะ อยู่หน้าอันทางหน้าพระอันพราหมณ์
มันก็บ่ได้ไกลจากพ่อเขาพ่อแทนเนาะ
บ่ได้ไกล
เขาบอกไกลแต่ว่า
เขาบอกบักแทนไปงุมหอยแห่งก็เลยไปหาเขาบักขอนน่ะ เลยหม่องบักแขกเขตไปเขาบักขอนน่ะ
มีรถขี่ยังไคนะเฮ้ย ให้เขาขี่มาหากันเนาะ
โอ้ย รถจักรมันก็สิมีอยู่เนาะ แต่เขาบักแพทย์ก็ยังมีขี่
นี่แหละพี่น้อง ส่ำบ้านเฮาหาสีสว่างว่าซั่น มันหม่องเขาเฮ็ดงานนะ ความไกลกันนะ ก็บ่ไกลปานใด บ่ฮอดกิโลซ้ำ
หม่องเขาบักแพทย์นั่นหลายโพดรถจักร
เห็นเก็บผ้าห่มผ้าห้องออกมาซักฮะ มันแดดไคอยู่ ตากไว้
แดด มันก็ซักมุ้งแน่
แต่ว่าคำตอบพ่อเฒ่าจักสิแนวใด เขาน่ะอยากไปอยู่
มันก็ว่าพื้นเฮ็ดงานก็เงินเดือนถืก มันก็เฮ็ดเป็นเวลาเนาะ ตื่นมาเฮ็ดแล้วแล้วก็แล้ว
มันจะได้เฮ็ดเบิดมื้อเบิดเว็น
อยากไปหาอยู่หากินก็ไป อยากนอนก็นอน เขาบักแพทย์น่ะส่วนหลายเขามีแต่นอน เมื่อวานบักแพทย์ไปแหย่ไข่มดแดงหาฮัง ได้บักหลายๆ หนึ่งว่าซั่น
โอ้ย นะสู สะออนเด้สู แพ็คมากินน่ะเลย แพ็คใส่กล่องมากินน่ะ
ไข่มดแดงกะเฮ็ดงานแล้วแล้วก็มาสู่เขาอะ
โอ้ย
ไปงุมหองุมหอย
แกงนะมึง ไข่มดแดงนะแกง
แกงใส่ผักหวาน
เนาะ โอ้ย อยากได้สู เฮ็ดได้วะ
โอ้ย ก็ลงไปเอาเฮ้ย
<laughs> ท่านผู้ชม <laughs> จ้างค่ารถให้แหน่ สิลงไป
ก็ถือไม้สาวเพาะ
ตานำ
ถือกระต่านำ
หมู่แพทย์แห่งก็หลายแล้ว แพะก็เป็นร้อยแบะ เขายังอยู่
เขาเลี้ยงแบะนำซะบ่ อยู่
แพะไปอยู่ก็อยู่บ่ได้ แบะหลาย เขาเมื่อยเขาว่ะ
น่ะ
จังว่าเขาออกนะ
หม่องบักแพทย์น่ะ หางัวน่ะบ่หลาย
งัวบ่ได้หลาย แบะน่ะเป็นร้อย
แบะนั่นเอาหญ้าให้มันกิน
เอาหญ้า เอา อาหารเอาหยังให้มันกินนี่นะ
เขาก็อยู่ได้ย้อนเถ้าแก่
โอ้ย มันงานกะสิทุกข์แน่ เฮากะคันเถ้าแก่โอเคกะโอเคแหละ อยู่ในไสกะได้
เฮาไปเฮ็ดงาน คือมันกะทุกข์คือเฮาเฮ็ดนานี่แหล้ว
ไผกะอยู่นำเขาบ่ได้ เขาอันตีแต่แบ้หลายในหั่นน่ะ เขาบ่ได้ตีเถ้าแก่
เออ อยู่แถวใดก่อนนี่ ลพบุรี อ๋อ ลพบุรีมันอยู่ติดโตใดวะ มันบ่ได้อยู่โคราชเด้เนาะ ลพบุรีมันในเข้าไปอีกบ่ หรือจั่งใด บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ โคราชน่ะมันนอกลพบุรีบ่ หรือจั่งใด บักหำซื้อมาแต่ไสอันนี้น่ะ ดึงๆ
ฮะ
ฮะ
ไปซื้อมาบ่อนขี้เด้อ
เออ บ่อนขี้เด้อ
โต 50 บาทพุ้นเด้อ
ผี
โอ้ย เปรตนะฮะ
ถ้ามันอยากฮู้นะ มันถามหาผี
บ่อนขี้เด้อ กูเลยบ่เข้าใจ เอามาแกะหวายซ่อยอีดำก่อน